วิดีโอนี้นะครับเราจะมาแต่งรูปเล่นกันนะครับ ซึ่งเราจะไปไวๆกันเนาะผมเองก็เตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยนะครับโอเคครับอันดับแรกมาตรงนี้ครับคำว่าองค์ประกอบนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ หาตรงนี้คำว่ากรอบนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งกรอบตรงนี้นะครับเราสามารถยืดได้หดได้หรือแม้แต่บีบกรอบ หรือแม้แต่ Copy แบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งผมเตรียมกรอบไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอากรอบมานะครับ โอเคครับกรอบที่ผมเตรียมไว้ก็มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอารูปภาพใส่เข้าไปนะครับ ผมยกเลิกการจัดกลุ่มแป๊บหนึ่งทีนี้รูปภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไปที่องค์ประกอบนะครับ แล้วก็รูปภาพมาใส่เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาตรงนี้เหมือนเดิมครับ องค์ประกอบครับ ให้หารูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้ครับ เหมือนกันครับรูปทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราก็สามารถยืดได้หดได้ปรับได้เปลี่ยนสีได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ซึ่งรูปทรงสี่เหลี่ยมผมก็จะเตรียมไว้แล้วเนาะผมจะไปเอามานะครับ โอเคก็มาแล้วครับ ทีนี้ผมจะปรับขยับนะครับ ผมเพื่อนๆก็สามารถทำรูปทรงสี่เหลี่ยมตามผมได้เลยนะทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมโอเค ทีนี้ผมจะไปเอาตัวหนังสือเข้ามานะครับ ผมโอเคนะครับ อันนี้ตัวหนังสือของผมนะครับนี่ ซึ่งผมจะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะไปเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามานะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมเป็นตัวจุดๆๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอกนะพิมพ์ยังไงนะครับ ผมให้เรามาที่คำว่าองค์ประกอบนะครับ ผมและพิมพ์คำว่า dot ครับ dot ตัวนี้ปึ๊บ กดตรงกราฟิกครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถมาหาดูได้เลยนะครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวไปที่รูปกันต่อนะครับ หลังจากนั้นครับผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมกดยกเลิกตัวนี้ก่อนปึ๊บผมจะพิมพ์คำเพิ่มนะครับ โอเคคำนี้ผมพิมพ์เสร็จแล้ว มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะเป็นตัวนี้นะครับ ผมทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนฟอนต์นิดนึง เป็นแอนตันนะครับ ที่ผมจะใช้ไม่เอาดีกว่าเอาสปาร์ตันดีกว่าปึ๊บแบบนี้ ทีนี้ผมจะขยับหมุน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 ครับแบบนี้ แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้ตัวหนังสือบรรทัดมันห่างกันนะครับ ผมจะมาขยับให้มันเข้าใกล้กันหน่อยปึ๊บแบบนี้หลังจากนั้นจะมาที่เอฟเฟกต์นะครับ ใส่แบบกลวงนะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็จะปรับสีหน่อยนึงนะครับ ผม ฟึบ สีไหนดีสีเทาดีกว่า แบบนี้ลองดูปึ๊บผมจะมาใส่ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะมาตรงนี้ลดนะครับ ลดความ หนาของมันให้บางลงฟืบทีนี้นะครับผมโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเป็นไอเดียเอาไปทำดูนะครับผม